นะครับก็สวัสดีด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นการสอนนะครับ วิธีติดตั้งนะครับสำหรับคนที่สอบถามนะครับเข้ามานะครับว่าติดตั้งไม่ได้นะครับ ก็มีหลายคนนะครับที่สอบถามว่าติดตั้งไม่ได้ทำไมผมติดตั้งไม่ได้ประมาณนี้นะครับ แต่บางคนเขาก็ติดตั้งได้นะครับ ก็จะมาตอบ แล้วก็มาบอกวิธีนะครับสำหรับ คนที่ติดตั้งไม่ได้นะครับ ก็ ขั้นตอนแรกนะครับเออให้เรานะครับเคลียร์พื้นที่ว่างเหลือประมาณสักประมาณสามกิกก็ได้นะครับเพราะว่าแอปเนี่ยมัน หนึ่งจุดหก กิกะไบต์นะครับ ก็นี่นะครับเดี๋ยวผมจะลองติดตั้งให้ดูนะครับ อ่ารอสักครู่นะครับ นี่กำลังปรับสภาพแวดล้อมของแอปนะครับ ให้มันสามารถติดตั้งได้นะครับ เราก็รอสักครู่นะครับ มันอาจจะใช้เวลานานนิดหน่อยนะครับ สักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็รอรอสักครู่นะครับ ก็ในระหว่างที่กำลังกำลังติดตั้งนะครับ ผมจะบอกนะครับ คือ ที่คนส่วนมากนะครับเขาติดตั้งไม่ได้นะครับ ก็คือ เขานะครับยังไม่อนุญาตแอปที่ไม่รู้จักนะครับ ให้สามารถติดตั้งใน ตัวโทรศัพท์ของเราได้นะครับ อ่า นี่นะครับเราก็ติดตั้งไปเลยนะครับปั๊บแล้วก็รอสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่าเปิดยังไงนะครับ ให้แอปที่ไม่รู้จักสามารถติดตั้งได้นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกนะครับ เดี๋ยวรอตรงนี้ติดตั้งเสร็จก่อนนะครับ รอสักครู่นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ผมจะมาบอก อ่ามาสอนสมัครด้วยนะครับ มีคนบางคนเขาไม่เข้าใจว่าสมัครยังไงนะครับ ก็คือคลิปที่ผมทำไปนะครับ คลิปนั้นผมไม่ได้พูดนะครับ เพราะว่าไมค์ผมเสียนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ผมจะมา สอนการติดตั้งแล้วก็วิธีสมัครให้ในคลิปเดียวเลยครับ รอสักครู่นะครับกำลังติดตั้งนะครับ ตั้มตั้ม ก็ผมอยากจะบอกทุกคนว่านะครับ เออให้เล่นแค่แบบว่า สนุกสนุกพอนะครับ ก็ผมอ่าอันนี้ติดตั้งแอปไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเรารอสักครู่นะครับ ให้เราไปเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเคลียร์พื้นที่ก่อนนะครับ อ่าตอนนี้นะครับผมก็เริ่มผมเคลียร์พื้นที่เสร็จแล้วครับ ผมก็ลองกลับมาติดตั้งใหม่นะครับ ถ้าครั้งนี้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไป ลองอีกวิธีหนึ่งนะครับ คือการ อนุญาตแอปที่ไม่รู้จักให้ติดตั้งในเครื่องเราได้นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ อ่านี่นะครับ ผมเคลียร์พื้นที่นะครับ ความทรงจำว่างมันได้แล้วนะครับ ก็คืออันนี้คือติดตั้งแอปสำเร็จแล้วนะครับ แต่ถ้ายังทุกคนยังไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกอีกวิธีหนึ่งนะครับ เดี๋ยว ดูนะครับ แล้วก็ ช้าๆเดี๋ยวผมจะสอนช้าๆให้นะครับ วิธีการอนุญาตแอปที่สามารถติดตั้งได้นะครับอ่า ให้เรานะครับสำหรับ Android นะครับ ให้เราไปที่ตั้งค่านะครับ ไปที่ตั้งค่า แล้วก็ให้เราเลื่อนลงมานะครับ Android นะครับ ให้เราหาเลื่อนลงมาปั๊บ หาคำว่านี่นะครับ แอปพลิเคชันและการอนุญาตนะครับ ให้เรากดเข้าไปนี่นะครับ กดปั๊บ อ่า แล้วเราก็ไปที่การจัดการอนุญาตนะครับ อ่า การจัดการอนุญาตนะครับ แล้วก็นี่นะครับ มันจะมีคำว่าติดตั้งแอปที่ไม่รู้จักนะครับ อ่า กดเข้าไป สำหรับคนคนไหนนะครับ ที่โหลดแบบว่าเราเราโหลดมาจาก Google Chrome นะครับ ก็นะครับให้เราเลื่อนหา Google Chrome อ่า Google Chrome นี่นะครับ ให้ติ๊กคำว่าอนุญาตนะครับ แต่สำหรับใครนะครับที่ไปติดตั้งโหลดมาแล้ว เราก็ไปสามารถที่จะติดตั้งในที่อ่าไหนอ่าแป๊บนึงนะครับ นี่นะครับ ตัวจัดการไฟล์นะครับ อันนี้ก็ได้นะครับ ให้เราติ๊กอนุญาตนะครับ ให้เป็นให้แอปเนี่ยมันสามารถติดตั้งได้นะครับ ให้เราติ๊กให้มันอนุญาตให้สามารถติดตั้งได้นะครับ ก็คือตัวจัดการไฟล์ก็คือตัวนี้นะครับ ที่มาเป็นตัวดาวน์โหลดนะครับ ที่มันรวบรวมข้อมูลไว้นะครับ นี่นะครับ มันจะเขียนว่า เอ พี เค เอส นะครับ นี่นะครับ หลังจากนี้นะครับ ติดตั้งเสร็จแล้วเราก็สามารถเข้าเกมได้ปกตินะครับ อ่าเดี๋ยวผมเข้าให้ดูนะครับ อ่า ต่อไป โอเค อ่า โอเค แล้วกดนี้นะครับ รอสักครู่นะครับ อ่า นี้นะครับ เราเข้าเกมได้ตามปกตินะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะไปสอนวิธีการสมัครนะครับ โอเคนะครับ ตัดมาที่กลุ่มนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์กลุ่มไว้ให้นะครับ คือนี้เป็นกลุ่มของ วันพันแมนเถื่อนนะครับ ก็ให้เข้ามานะครับ อันนี้นะครับคือลิงก์สมัครนะครับ ซึ่งผมว่าได้โพสต์ไว้ในกลุ่มเรียบร้อยนะครับ ให้เรากดเข้าไปนะครับ อ่า กดปั๊บ รอสักครู่นะครับ นี่นะครับ มันจะเป็นภาษาจีนนะครับ ขั้นตอนนี้มันก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ ซึ่งช่องนี้ช่องบนให้เราใส่ ไอ ดี ของเรา อ่ะ เป็นต้องเป็นตัวพิมพ์เล็กนะครับ เราใส่ไปว่า สุดตีน ห้าห้าห้า นี่นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ไม่ได้ให้เราเปลี่ยนใหม่นะครับ ก็เป็น ไอ ดี ให้มันเป็นสีอะไรก็ได้นะครับ A S D F G สอง สี่ สอง สาม สี่ ห้า อ้าว ไม่ได้อีก รอสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมจะ Y O A Z ศูนย์ศูนย์หนึ่งเจ็ด ละกัน อ่า ยังไม่ได้อีก อ่า ชื่อไม่ได้นะครับ ก็ให้เราใส่ไปว่า T A S สองเจ็ดหนึ่งหนึ่งสี่สาม ละกัน สักครู่นะครับ O P M S D สองห้าสี่สามแล้วกัน อ่ะ อ่ะลองถ้าขึ้นสีแดงเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ อันนี้ช่องสองให้ใส่ password ไปนะครับ เราก็ใส่ไป สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด Z A ช่องสามก็ใส่ตาม Z Z กินก่อนเลย C O R นี่นะครับ ก็สมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็นี่เป็น ไอ ดี ของเราให้เรานำไปใส่ในตัวเกมได้เลยนะครับ ก็คลิปมีไว้เท่านี้แล้วสำหรับวันนี้ก็ ทำตามช้าๆนะครับ ก็ประมาณนี้ อืม ไว้เจอกัน